สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ยาแล้วก็น้องซีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามคุณแม่ได้ค่ะ เป็นตัวแทนครอบครัวนิดนึงทำไมถึงซื้อรถกับทางพี่วีนาคะ
ค่ะ คือพี่วีนาเขาก็น่ารักนะคะ เขาบริการดีทุกอย่าง แล้วเขาก็แนะนำให้น้องซีแบบ คือเข้าใจแล้วก็เราก็ชอบชอบรถฟอร์ดมาก น้องเขาชอบ แล้วเราก็เออได้บริการดีได้ทุกอย่างอะค่ะ ดีหมดค่ะ
อืมเจอกันยังไงคะ
เจอกันยังไง
ผ่าน Facebook ครับ
อ่าผ่าน Facebook ใช่ไหมคะโซ
ผมคุยผ่าน
ค่ะ
เชียลคุยกันนานไหมคะ
ค่ะ ไม่นานค่ะ
โอ้ยแป๊บเดียวเองพี่เผลอๆไม่ถึงอาทิตย์ด้วยนะครับ
อืมสองโอ้สองวันเองโหสองวันรู้ผลเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมแล้วตัวรถเป็นไงบ้างคะแม่
สวยมากประทับใจ
วัยรุ่นอเมริกาถูกใจมากเลยครับ
ค่ะ
<laughs> แสดงว่าเป็นความชอบของน้องซีด้วย
ใช่ค่ะ ลูกชอบอะไรแม่ก็ชอบ
อืม อืมอันนี้แสดงว่าน้องชอบแม่อนุมัติใช่ไหมคะ <laughs> ทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ดในการใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในครอบครัวคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ตามนั้น อ่าพอดีว่าครอบครัวเราก็คือญาติญาติก็ใช้ฟอร์ดกันทุกบ้าน ทีนี้เราก็เป็นรถคันแรกเหมือนกันที่ใช้ฟอร์ดค่ะ ก็อยากจะลองใช้ดู
อ๋ออยากลองใช้อยากลองเปิดใจใช่ไหม
ใช่อยากลองเปิดใจใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวรอฟังผลจากคุณแม่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีมากเลยค่ะ ดีมากค่ะ ประทับใจ
เข้ามาเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าเดินทางมาไกล
อ่าไม่ไม่ค่ะ อยู่ตลาดนนท์เนี่ยค่ะ
อ๋อแม่คุณแม่คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ ค้าขายค่ะ ค้าขาย ขายน้ำพริกแกงแม่ไลลาค่ะ
ขายเกี่ยวกับอะไรคะแม่ โอ้ใครสนใจน้ำพริกก็ไปหาคุณแม่ได้ที่
ค่ะมาที่ตลาดได้ทุกวันไม่มีวันหยุด
อื
ค่ะ
มมีช่องทางการติดต่อไหมคะคุณแม่
มีค่ะ มีทางทางไลน์แล้วก็ Facebook ก็มีค่ะ ทางเพจก็มีค่ะ
อ่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้นะคะคุณแม่
ได้ค่ะ ศูนย์แปดห้า สองสองสอง หนึ่งห้าสองศูนย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
โอ
สนใจพริก้แกงอยากจะทำอะไรมีทุกแกงขนมจีนกะทิมีหมด
อ่า
ค่ะ เราผลิตเองใหม่สดทุกวันค่ะ
อ่าการันตีจากคุณแม่เองเลยนะคะอ่า
จ้าจ้า
<laughs> เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะอยากจะให้ทางคุณแม่ค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางพี่วีนานิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ คือแนะนำเลยนะคะว่าที่นี่ดีมากแล้วก็บริการเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไป ใช่ค่ะ แต่ว่าคือประทับใจอ่าโปรโมชั่นอะไรทุกอย่างก็คือให้จัดเต็มมากค่ะ
อืมแล้วก็วันนี้ค่ะให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญพี่วีนาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจออกรถกับวีนาหรืออยากให้วีนาดูแลนะคะ ก็ติดต่อได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า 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 สี่ เก้า หรือแวะมาที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ พระราม ห้า ได้นะคะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องซีด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ